ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำเรื่องของสวรรค์นะเทพบุตรเทพธิดาอานิสงส์ของการให้ทานและก็รักษาศีล มาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังกัน ในหลายวันก่อนญาติโยมฟังเกี่ยวกับเรื่องของเทพธิดาเป็นส่วนมากนะ วันนี้ ให้ฟังเรื่องของเทพบุตรบ้างโยม นะ ว่า บุคคลที่เป็นตอนที่เป็นมนุษย์นะโยมเป็นผู้ชายนะโยมนะเป็นผู้ชายเป็นเทพบุตรเนี่ย เป็นผู้ชายแล้วทำบุญแล้ว ตายไปเกิดเป็นเทพบุตรเนี่ย ก็ให้ญาติโยมได้ฟังบ้างนะส่วนมากฟังแต่เรื่องผู้หญิงเนาะ อาตมาเลือกเอามัทธกุณฑลีวิมานนะโยม ในวิมานวัตถุ มัทธกุณฑลีวิมานมีคาถาว่าอลังกโตมัทธกุณฑลีเป็นต้น มัทธกุณฑลีวิมานนั้นเกิดขึ้นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน กรุงสาวัตถี สมัยนั้นพราหมณ์ชาวสาวัตถีคนหนึ่งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมากเป็นคนไม่มีศรัทธา ไม่มีความเลื่อมใส เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ให้อะไรแก่ใครๆเพราะ ไม่ให้นั่นเองเขาจึงเป็นที่รู้กันทั่วไปว่า อทินนบุปกะ คือไม่เคยให้ อทินนบุปกะนี่ไม่เคยให้อะไรก่อนนะโยมนะ อทินนะแปลว่าไม่ให้บุปกะแปลว่าก่อนโยม ไม่เคยให้อะไรแก่ใครๆก่อนเหมือนกันเถอะโยม เขาไม่ต้องการเฝ้าพระตถาคต โยมเนาะใกล้เกลือกินด่างจริงๆนะเนี่ย ไม่ต้องการแม้จะเห็นสาวกของพระตถาคต ขนาดพระ เดินบิณฑบาตมา ผ่านหน้าบ้านยังไม่อยากจะมองเลยโยมคนไม่มีศรัทธาเนาะคนตระหนี่ไม่เห็นอานิสงส์ของการทำบุญนะ เพราะความเป็นคนโลภ โดยเป็นมิจฉาทิฏฐิก็คือตระหนี่ด้วยเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เชื่อเรื่องบาปบุญด้วยนะ เขาสอนบุตรของตนชื่อมัทธกุณฑลีว่า ลูกเจ้าไม่พึงไปหาไม่พึงเห็นพระสมณโคดมและสาวกของพระองค์ แม้ตัวเขาเองก็ได้กระทำอย่างนั้น เรียกว่าทำเป็นตัวอย่างให้ลูกดูโยม การไม่เลื่อมใสในพระเนี่ยทำยังไงนะ คราวนั้นบุตรของเขาป่วย พราหมณ์ไม่ได้ทำยารักษาเพราะกลัวเปลืองทรัพย์โอ้โยม ห่วงทรัพย์มากกว่าห่วงลูกนะ พ่อแม่ประเภทนี้ก็มีอยู่เหมือนกันในโลกนี้เนาะ เมื่อโรคกำเริบขึ้นจึงเชิญหมอมาดู เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายโยม ตอนที่มันเริ่มจะเป็นก็ไม่รีบตัดไฟแต่ต้นลมนะ เรียกคล้ายๆกับว่า วัวหายแล้วล้อมคอกหรือเปล่าโยม <laughs> เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะ โรคกำเริบขึ้นแล้วจึงเชิญหมอมาดูหมอทั้งหลายดูร่างกายของเขาแล้ว รู้ว่าเด็กนั้นรักษาไม่หายจึงหลีกไป ไม่ยอมรับ การรักษานะ ถ้ารักษาไม่หายก็ ชื่อเสียงของหมอก็จะ ไม่ดีโยม พราหมณ์คิดว่าเมื่อลูกตายในเรือน นำออกลำบาก จึงอุ้มบุตรให้นอนที่นอกซุ้มประตู โยมแปลกเว้ย นี่คือว่าไม่อยากให้นอนในห้องเดี๋ยวตายแล้วก็ อาจจะ เขาบอกว่า ท่านบอกว่านำออกมาลำบากนะ ในอีกที่หนึ่งท่านบอกว่า พราหมณ์ไม่อยากให้ ลูกนอนอยู่ในห้องนี้ กลัวว่าเพื่อนๆทั้งหลายของเขาเวลาจะมาเยี่ยมลูกที่กำลังป่วยหนักเนี่ย เดี๋ยวมาเห็นทรัพย์สมบัติมากมายภายในบ้านเนี่ยก็จะตำหนิติเตียนได้ว่า โอ้โห พราหมณ์คนนี้หาทรัพย์ไว้อย่างมากมายเนี่ย ลูกป่วยไข้ก็ยังไม่อยากเอาลูกไปหาหมอเนี่ยเป็นคนตระหนี่เหลือเกิน เพราะปกติแกก็เรียกว่า ตระหนี่อยู่แล้วนะ กิตติศัพท์อันชั่วในความตระหนี่ของแกก็ ฟุ้งขจรไปทั่วโยม ใครๆเขาก็รู้จักนะ แกก็เลยคิดว่า ไม่อยากให้คนที่มาเยี่ยม มาดู ลูกเนี่ยเห็นทรัพย์ในเรือนโยมอันนี้ในอีกที่หนึ่งท่านกล่าวอย่างนั้น ก็เลยเอาลูกมานอนอยู่หน้าบ้านโยม ใครมาเยี่ยมก็ มาอยู่เพียงแค่ที่เรือนที่ชานหน้าบ้านนะไม่ได้เข้าไปในบ้านในห้องณราตรีปัจจุสมัยใกล้รุ่งวันหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จออกจากพระมหากรุณาสมาบัติ ทรงตรวจดูสัตว์โลก ทรงเห็นมัตตกุณฑลีมานพ หมดอายุ จะต้องตายในวันนั้นเองโอ้โยมพระองค์ทรง เล็งเห็นอนาคตว่าอะไรจะเกิดขึ้นแก่ชีวิตของ มานพน้อยนะ น่าสงสารมากโยมมาเกิด ในตระกูลเศรษฐีแล้วก็ มีพ่อเป็นคนตนีโยม พระองค์ทรงเห็นโอกาส ที่ พระองค์ทรงเห็นโอกาสที่มานพนั้นกระทำกรรมอันเป็นไปเพื่อนรก มีพระพุทธดำริว่าถ้าเราไปในที่นั้น มานพนั้นจักทำจิตให้เลื่อมใสเรา จักบังเกิดในเทวโลก อันนี้พระองค์ทรงรู้เลยนะว่า คือปกติมานพเนี่ยเขาก็ตระหนี่ เป็นมิจฉาทิฏฐิเหมือนพ่อเขาอะนะ ที่พ่อเขาสอนนะโยม พระองค์ทรงรู้เลยนะว่าถ้ามานพตายไปเนี่ยก็จะต้องไปตกนรกแน่ๆเพราะว่ามีความเห็นผิดว่า บาปบุญไม่มีแล้วก็กล่าวตีเตียน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะนะ ไม่เลื่อมใสโยม แต่หากว่า พระองค์ทรงไปณที่นั้นเนี่ย มานพเห็นก็จะเลื่อมใสในเรา พอเลื่อมใสแล้วก็จักบังเกิดในเทวโลก เนี่ยเพราะปกติ เขาไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าเลย เพราะว่าพ่อเขา ก็พูดว่าอย่าไปคบอย่าไปเห็นอย่าไป กราบไปว่าอย่าไปทำบุญอะไรอย่างนี้นะ ทีนี้ พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าเขาเลื่อมใสแล้วจักบังเกิดในเทวโลก จักเข้าไปหาบิดาที่ร้องไห้อยู่ในป่าช้า ให้บิดาสังเวช เมื่อเป็นเช่นนั้น ทั้งเขาและบิดาของเขาจักมาหาเรา หมู่มหาชนจักประชุมกัน เมื่อเราแสดงธรรม จักมีการตรัสรู้ธรรมกันมากในทีนั้น ครั้นทรงทราบอย่างนี้แล้วรุ่งเช้า ทรงนุ่งแล้วถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงสาวัตถีประทับยืนเปล่งพระ พุทธรังสีมีวรรณะหก ใกล้เรือนบิดาของมานพมัตถกุณฑลีนั้น มานพเห็นพระฉัพพรรณรังสีเหล่านั้น คิดว่านั่นอะไร เหลียวดูข้างโน้นข้างนี้ ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ฝึกตนแล้ว คุ้มครองตนแล้วมีพระอินทรีย์สงบโชติช่วงอยู่ ด้วยมหาปุริสลักษณะ32ด้วยอนุพยัญชนะ80และด้วยพระเกตุมาลาอันมีรัศมีวาหนึ่ง ทรงรุ่งโรจน์ด้วยพระพุทธสิริ อันเปรียบมิได้ ด้วยพระพุทธานุภาพอันเป็นอจินไตย ครั้นเห็นแล้วมานพนั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จมาถึงที่นี่แล้วหนอซึ่งพระองค์ มีรูปสมบัติ ที่จะ งำ แม้ พระอาทิตย์ ด้วยพระเดชของพระองค์ งำพระจันทร์ด้วยพระเดช งำพระจันทร์ด้วยพระคุณที่น่ารัก งำ คล้ายๆกับครอบงำนะโยมนะ หรือถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่าหงำโยมนะ ภาษาไทยมีไหมโยมหงำเนี่ยมันหงำอะนะ อย่างเช่น ถ้ามันหงำสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็จะไม่เจริญไงสิ่งนั้นก็จะไม่มีอานุภาพนะ คุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ครอบงำพระอาทิตย์โยม ครอบงำพระจันทร์ ครอบงำสมณพราหมณ์ทั้งหลายนะ ด้วยความเป็นผู้สงบระงับ อันความสงบระงับ พึงมีในที่นี้นี่แหละ อัครบุคคลในโลกนี้เห็นจะ อัครบุคคลในโลกนี้ก็จะ ขอไป อัครบุคคลในโลกนี้ ก็เห็นจะผู้นี้นี่เอง และก็เสด็จมาถึงที่นี่ ก็เพื่อทรงอนุเคราะห์เราแน่แล้ว มานพนั้นมีเรือนร่างอันปีติมีพระพุทธคุณเป็นอารมณ์สัมผัสแล้วตลอดกาล เสวยปีติโสมนัสไม่น้อยมีจิตเลื่อมใสนอนประคองอัญชลี พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรง เห็นเขาแล้วมีพระดำริว่า เพียงเท่านี้ก็พอที่มานพนี้จะเข้าถึงสวรรค์ แล้วเสด็จหลีกไป โยมเนาะ อันนี้อาตมาอ่านยาวเลยนะที่จริงข้อความก็ง่ายแล้วนะ ในเล่มอื่น ในคาถาธรรมบทเรื่องของมัตตกุณรีโยมท่านได้ อธิบายในอีกนัยยะหนึ่ง ว่า เมื่อพระพุทธองค์ทรง เสด็จไปถึงหน้าบ้านของ มัตตกุณรีแล้วเนี่ยพระองค์ก็ได้ทรง แผ่พระฉับพลันรังสีโยมก็คือว่า พระรัศมี6ประการนะแผ่ออกมาจากพระวรกายเนี่ย ทำให้แสงสว่างเป็นอันมาก ครอบงำบริเวณบ้านของ มัตตกุณรีเนี่ยทีนี้มัตตกุณรีเขานอนหันหลังให้ถนนนะ นอนหันหน้าเข้าบ้านโยม คล้ายๆนอนตะแคง หันหน้าเข้าไปในบ้านเนี่ยหันหลังให้ถนนเนี่ย เขาก็เอะใจว่าเอ๊ะนี่มันแสงอะไรนะ แสงอาทิตย์ก็ไม่ใช่ แสงพระจันทร์ก็ไม่ใช่ แสงนี้เราไม่เคยเห็นเลยนะเขาก็ตกใจแล้วก็เอะใจ แล้วก็พลิกโยม พลิกตัวหัน มามองดูที่ถนนโยมก็เห็นพระพุทธเจ้าโยม เห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยพูดถึงพร้อมด้วยมหาปุริสลักษณะ32ประการเนี่ย ประกอบด้วยอนุพยัญชนะ80เนี่ย ก็เกิดความ เลื่อมใสเป็นอย่างยิ่งนะว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงเห็นเราแล้ว ทรงเสด็จมาโปรดเรานะ เราอาศัยพ่อซึ่งเป็นอันธพาลเนี่ยเขาคิดในใจนะโยม เราอาศัยพ่อซึ่งเป็นอันธพาลเนี่ย ไม่ได้ฟังธรรมกถาของพระองค์ ไม่ได้ถวาย แม้ ข้าวแม้แต่ทัพพีเดียวก็ไม่ได้ถวายพระองค์เนี่ยเพราะว่าเราอาศัยพ่อที่เป็นอันธพาลเนี่ย เราไม่ได้ เคารพไม่ได้ใกล้ชิด พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระ อัครบุคคลในโลกเห็นปานนี้ก็เพราะอาศัยพ่อเรา เราเลื่อมใสในพระพุทธองค์ยิ่งนักที่พระองค์ทรงเสด็จมาที่นี่นะ เราจะลุก อภิวาทพระองค์ก็ทำไม่ได้โยม นะ เพียงแค่ขอทำจิตให้เลื่อมใสแล้วก็ประคองอัญชลี ก็พอนะเพราะว่าเขาหมดแรงใกล้จะตาย ใกล้จะหมดลมจริงๆโยมเนี่ย เราคิดว่าทีนี้พระองค์ก็ทรงเห็น ทรงทอดพระเนตรดูมานพนะ แม้มานพก็เห็นพระผู้มีพระเจ้า พระองค์ก็ทรงดำริว่าเพียงเท่านี้ก็พอแล้วล่ะ ที่จะ ให้มานพเลื่อมใส เมื่อเขาตาย ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเนี่ย อานิสงส์แห่งความ เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็จะทำให้เขาเกิดในโลกสวรรค์นะ พระองค์ก็ได้ทรงเสด็จกลับนะ แม้มานพนั้นไม่ละปีติโสมนัสนั้นเลยคือปลื้มปิติยินดีมากที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรง เสด็จมาโปรด ทั้งๆที่กาลก่อนนั้นเรียกว่าไม่เคยได้พบพระองค์เลยนะ ไม่เคยได้พบพระองค์เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะ แต่ว่าวันนี้พระองค์เสด็จมาโปรดเราโดยตรงเนี่ยก็เกิดความปีติโสมนัส ทำกาละนิยมช่วงที่จิตผ่องใสเนี่ยนะ ทำกาละตายไปบังเกิดในวิมานทอง12โยชน์ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ฝ่ายบิดาของเขาให้ทำสักการะ สรีระแล้วก็คือจัดงานศพมานะ ในวันที่สองได้ไปป่าช้าในเวลาเช้ามืดคร่ำครวญว่า โธ่เอ๋ยมัทธกุณฑลี โธ่เอ๋ยมัทธกุณฑลีเดินพรางร้องไห้พรางวนไปรอบๆป่าช้า เป็นเศรษฐีมีลูกชายคนเดียวโยม ลูกชายก็ตายจากไปซะแล้วโยมใครจะมา เป็นผู้สืบสกุลใครจะมารับมรดกมากมายที่พ่อหาไว้โยม เนี่ยโยมไอตอนที่ลูกมีชีวิตอยู่ก็ไม่อยากให้ลูกใช้สอยบริโภคทรัพย์ พอลูกตายแล้วก็มาร้องไห้คร่ำครวญถึงลูกนะ เทพบุตรตรวจดูความสมบูรณ์แห่งสมบัติของตน ทบทวนดูว่าเราทำกรรมอะไร จากไหนจึงมาที่นี่ ได้รู้อัตภาพก่อนของตน และเห็นความเลื่อมใสแห่งจิตที่เป็นไปในพระผู้มีพระภาคเจ้า เพียงทำอัญชลีที่น่าจับใจ เพียงทำอัญชลีที่น่าจับใจ ในเวลาจะตายในอัตภาพนั้น เกิดความเลื่อมใสเพราะความนับถือ เป็นอันมากในพระตถาคตอย่างยิ่ง ว่าโอพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ทรงมีอานุภาพมาก ก็คือเขาก็นึกถึงกรรมเก่าของตัวเองเหมือนกับเรื่องก่อนๆที่ญาติโยมได้ฟังมาในวิมานวัตถุนะ ว่าตัวเองทำกรรมอะไรเอาไว้จึงได้มาเกิดณที่นี่โยม ก็รู้ว่าเพราะ อาศัยพระพุทธเจ้า นะนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ทรงใคร่เอาเข้าไป ใคร่ครวญดูว่าอทินนบุพกพราหมณ์ ทำอะไรหนอคือว่าพ่อของเขาเนี่ย เขาทำอะไรอยู่ เห็นมาร้องไห้อยู่ในป่าช้า จึงคิดว่าพราหมณ์นี้เมื่อก่อน ไม่ทำแม้เพียงยารักษาเรา มาบัดนี้ร้องไห้อยู่ในป่าช้าหาประโยชน์ไม่ได้ <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยจะเอาลูกไปหาหมอก็กลัวจะหมด เงินเปลืองเงินนะ ตอนนี้ลูกตายแล้วก็มาร้องห่มร้องไห้นะไม่มีประโยชน์อะไรเลยโยมเทพบุตรเขาคิดนะ เอาเถอะเราจักให้พราหมณ์นั้นสังเวชแล้ว ให้ดำรงอยู่ในกุศล จะมาทรมานพ่อนะให้รู้จักบุญรู้จักบาปโยม ดังนี้แล้วมาจากเทวโลกแปลงตัวเป็นมัทธกุณดรีร้องไห้อยู่ แปลงตัวมา เหมือนกับมัทธกุณดรีลูกชายที่ตายไปเป๊ะเลยโยมนะเรียกว่าเป็นคนคนเดียวกันเลย ยืนประคองแขนคร่ำครวญอยู่ใกล้ๆบิดาว่าโอ้พระจันทร์โอ้พระอาทิตย์ คือมายืนร้องไห้ เรียกหาพระจันทร์เรียกหาพระอาทิตย์ในป่าช้านั่นแหละ ครั้งนั้นพราหมณ์คิดว่านี้มัทธกุณดรีมาแล้ว ได้กล่าวกับเขาด้วยคาถาว่า เจ้าแต่งตัวมีตุ้มหูเกลี้ยง ทรงมาลัยดอกไม้ ทาตัวได้แก่นจันทร์ ประคองแขนคร่ำครวญอยู่กลางป่าเจ้าเป็นทุกข์หรือ ลำดับนั้นเทพบุตรกล่าวกับพราหมณ์นั้นว่าเรือน รถ ทำด้วยทองคำงามผุดผ่องเกิดขึ้นแก่ ข้า ข้าหาคู่ล้อนั้นยังไม่ได้ ข้าจะสละชีวิต เพราะความทุกข์นั้น ลำดับนั้นพราหมณ์กล่าวกะเทวบุตรนั้นว่า พ่อมานพผู้เจริญเจ้าอยากได้คู่ล้อทองคำ แก้วมณีทองแดง หรือเงินก็จงบอกข้าข้าจะจัดคู่ล้อให้เจ้า <laughs> เกิดความรักขึ้นมาใน หนุ่มน้อยคนนี้นะเพราะว่าหน้าตาเหมือนกับ มัตตกุณฑลีลูกชายตัวเองโยมนะคล้ายๆกับว่า เสียของรักไป ก็อยากจะหาคนมาเป็นตัวแทนนะโยมนะคล้ายๆมาเป็น คนที่ช่วยขจัดความโศกคล้ายๆมือที่สามหรือเปล่าโยมนะก็คงไม่ใช่นะมือที่สามนี้พูดถึงเรื่องความรักระหว่างชายหนุ่มหญิงสาวเนาะ คล้ายๆกับว่าอันนี้พราหมณ์ก็ เมื่อเห็นหนุ่มน้อยหน้าตาเหมือนกับ ลูกชายตัวเองนี่ก็เกิดความรักใคร่ขึ้นมาว่า อยากจะได้อะไรบอกมาเถอะเดี๋ยวเราจะหาให้ มานพได้ฟังดังนั้นคิดว่าพราหมณ์นี้ไม่ทำยา รักษาลูก เห็นเราคล้ายลูก ร้องไห้ พูดว่า จะทำล้อรถ ทองคำเป็นต้นให้ <laughs> ช่างเถอะ เราจักข่มเขาจึงกล่าวว่า ท่านจักทำคู่ล้อแก่ข้าใหญ่เท่าไหร่ เมื่อพราหมณ์กล่าวว่า ใหญ่เท่าที่เจ้าต้องการ จึงได้บอกว่าข้าต้องการพระจันทร์ และพระอาทิตย์ ขอท่านจงให้พระจันทร์ และพระอาทิตย์ แก่ข้าเถิด มานพนั้นกล่าวตอบพราหมณ์นั้นว่า พระจันทร์พระอาทิตย์ทั้งสองย่อมปรากฏ ในท้องฟ้านั้น รถทองของข้าย่อมงามด้วยคู่ล้อนั้นโยม <laughs> ถ้าได้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ มาทำเป็นล้อรถเพราะว่ารถของเขาทำด้วยทองคำโยม มันคงจะงามสมกันแน่นอนนะ ลำดับนั้นพราหมณ์กล่าวกะ เทพพบุตร นั้นว่า พ่อมานพเจ้าเป็นคนโง่ ที่มาปรารถนาสิ่งที่ไม่ควรปรารถนา ข้าเข้าใจว่าเจ้าจักตายเสียเปล่า จักไม่ได้พระจันทร์ และพระอาทิตย์แน่นอน <laughs> โยม ลำดับนั้น มานพกล่าวกับพราหมณ์ว่าคนที่ร้องไห้ เพื่อต้องการสิ่งที่ปรากฏอยู่เป็นคนโง่ หรือว่าคนที่ร้องไห้เพื่อต้องการสิ่งที่ไม่ปรากฏอยู่ เป็นคนโง่เล่า โยมใครโง่กันแน่โยม ระหว่างพราหมณ์คนนี้ ร้องไห้หาลูกที่ตาย ซึ่งเผาไปแล้วโยมนะ มองไม่เห็นแล้ว แต่เด็กหนุ่มคนนี้ ร้องไห้ ถึงดวงอาทิตย์ถึงดวงจันทร์ที่ยังมองเห็นอยู่นี่ ใครจะโง่กว่าใครกันแน่โยม โยมฟังมาถึงตรงนี้อาตมามองดูเวลาแล้วก็คงจะไม่จบ อย่างไรก็ขอให้ญาติโยม ติดตามรับฟัง ตอนต่อไปได้ใหม่นะในวันต่อไปเอาละวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร